มาต่อที่ความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลไทยกันบ้างครับเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมที่สมาคมฟุตบอลไทย โดยที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับก็เชื่อว่าการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารทีมฟุตบอลทีมชาติไทย จะเป็นแนวทางแก้ปัญหาวิกฤตฟุตบอลไทยในขณะนี้ครับ
นายวรวี มกุดีนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นประธานประชุมสภากรรมการบริหารสมาคมฟุตบอลที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติหนองจอกซึ่งเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายของสภากรรมการชุดนี้ก่อนที่จะครบวาระการบริหารงานและจะมีการเลือกตั้งนายกสมาคมคนใหม่ในเดือนมีนาคมปีหน้า โดยระหว่างการประชุมนั้นได้มีนักเรียนจากโรงเรียนศาสนวิทยาโรงเรียนหนองจอกวิทยานุสรณ์ประถมและมัธยมรวมถึงประชาชนในย่านหนองจอกกว่า 1,000 คนได้เดินทางมามอบดอกไม้และให้กำลังใจแก่นายวรวีซึ่งก่อนหน้านี้ถูกแฟนบอลรวมตัวกันขับไล่ออกจากตำแหน่งนายกสมาคมเนื่องจากรับไม่ได้ที่ทำทีมฟุตบอลไทยล้มเหลวที่สุดในรอบหลายสิบปีส่วนวาระสำคัญของการประชุมในครั้งนี้ที่ประชุมมีมติให้มีการตั้งคณะกรรมการบริหารทีมชาติไทยเพื่อดูแลตรวจสอบการทำทีมชาติไทยรวมถึงประเมินผลงานของสตาฟโค้ชซึ่งจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการในเร็วๆนี้ ขณะที่ทีมชาติชุดใหญ่นั้นที่ประชุมมีมติให้ไบรอัน ร็อบสันทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนต่อไปโดยมีเป้าหมายคือการผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกปี 2014 ที่ประเทศบราซิลให้ได้
ได้รับการเห็นชอบจาก สภากรรมการนะฮะที่ประชุมสภากรรมการว่าเห็นควรที่จะ ให้จัดตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาเพื่อ จะสนับสนุนส่งเสริม ดูแลนะครับแล้วก็ติดตามประเมินผล การทำงานของ ผู้ฝึกสอนการทำงานของทีมชาติชุดต่างๆนะครับ
ที่ประชุมได้มีมติหรือเรื่องหรือว่าอนาคตของรับสั่งไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่ได้มีคุยกันนะไม่ได้มีคุยกันในเรื่องนี้ครับ
รอบสั่งก็ยังทำงานตามสัญญาของสมาคมต่อ
ครับครับครับ
ไม่มีอะไรมาก
ครับครับ
มีกำหนด deadline อะไรให้ไหมครับว่าทัวร์นาเมนต์ต่อไปนี้ถ้ายังล้มเหลวอยู่จะมีการมาทบ
ก็เป้าหมายของเรามันอยู่ที่ฟุตบอลโลกอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
คือถ้าว่าตัวเกณฑ์ฟุตบอลโลกที่จะแข่งขันรอบคัดเลือกในปีนี้จะเป็นเกณฑ์ตัดสิน
ฟุตบอลโลกอยู่แล้ว ครับ ครับครับครับอันนี้ก็เป็นนโยบายแล้วนโยบายที่เราวางไว้เดิมอยู่แล้วนะครับ
นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้หารือการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 41 ซึ่งแน่นอนแล้วว่าจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 3-10 ธันวาคม 2554 เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเบื้องต้นนั้นทางสมาคมเตรียมเชิญทีมชาติบราซิลฮอลแลนด์อาร์เจนตินาอิตาลีและเดนมาร์กแชมป์เก่ามาร่วมแข่งขันกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในช่วงปลายปีหน้าด้วย